เช็คคลื่นพลังบุญให้ดูหน่อยนะ
อันนี้คลื่นพลังบุญนะ
อันนี้สำหรับผู้ที่มีศีลมีธรรมนะเจ้าคะก็จะมีคลื่นพลังบุญตัวนี้ที่จะมาคอยรักษาเขาเรียกว่าสร้างคลื่นพลังตัวนี้นะโดยการช่วยเหลือจิตวิญญาณเทพผีมนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องนะกับจิตพระโพธิสัตว์เจ้าและองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์ และที่สำคัญหากผู้ที่ไม่มีศีลมีธรรมก็จะนะมีคลื่นพลังบุญไหมท่านพี่นะ
ถ้าไม่มีศีลไม่มีธรรมนะดูนะจะมีคลื่นไหม
หัวจะปวดรายวันจริงๆฮะคุณผู้ชมต้องพูดอย่างนี้เลยว่าโอ้โหบ้านเมืองเราประเทศเราเนี่ยมีผู้วิเศษเนี่ยโผล่มาเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมเรียกว่ารายวันเลย ต้องบอกว่าคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยคุณผู้ชมเป็นคลิปของผู้มีบุญละกันที่เขาอ้างตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้มีบุญและใช้คำว่าพลังที่เขามีเนี่ยก็คือ คลื่นพลังบุญรักษาคุณผู้ชมต้องบอกว่าโอ้โหในเชื่อมจิตยังไม่จบเลยมาอีกแล้วฮะคลื่นพลังบุญรักษาต้องบอกว่าคลื่นพลังบุญรักษาเนี่ยจากต้องบอกว่าจากผู้มีบุญที่เขามีพลังเนี่ยเขามีการพูดนะฮะว่าคนที่จะทำแบบเขาได้เนี่ย ต้องเป็นผู้รักษาศีลเป็นผู้ฝักใฝ่ในธรรมแล้วก็โอ้โหมีการพูดถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยอีกแล้วนะคุณผู้ชมแล้วมีการพูดถึงพระพุทธเจ้าเนี่ย5 องค์โอ้โหงานนี้ต้องบอกว่าแม่ประเทศเราเนี่ยมีผู้วิเศษเนี่ยขึ้นมารายวันเนี่ย มากมายจริงๆครับผู้ชมและต้องบอกว่าจากคลิปเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะฮะว่าคลื่นพลังบุญของเขาเนี่ยผมว่าผมก็น่าจะพอทำได้หรือเปล่าคือมีการแบบ เนี้ยคุณผู้ชมมันคืออะไรฮะมันคือเป็นไซนัสหรือเปล่าโอ้โหต้องบอกว่าคลิปที่มันออกมาเนี่ย งานนี้ถูกตั้งคำถามฮะผู้ชมว่าอาจารย์ท่านนี้เนี่ยที่มีคลื่นพลังบุญรักษาเนี่ย ไปรักษาไซนัสก่อนดีไหมก่อนที่จะมารักษาคนแต่เชื่อไหมคุณผู้ชมเรื่องที่มันเกิดขึ้น มันมีบางช่วงฮะที่เขากำลังเนี่ยพูดกับลูกศิษย์ปรากฏว่าระหว่างที่เขาเนี่ยสูดคลื่นพลังบุญเข้าไป คำที่เราได้ยินจนน่าเบื่อหน่ายก็เกิดขึ้นฮะก็คือคำว่า สาธุสาธุ นี่ฮะก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น แบบจริงๆแล้วฮะบนประเทศไทยของเราเราลองไปชมคลิปดูฮะ
มึนหัวเจ้าค่ะ
มันคือคลื่นพลังงาน เขาเรียกว่าบุญรักษานะศีลห้าคุ้มครองโลกเป็นอย่างไรหนาก็แบบนี้แหละท่านทั้งหลายผู้มีศีลมีธรรมก็ได้พบเจอกัน นี่คลื่นพลังบุญนะ รูดเสียงตรืดตรืดตรืดนะไม่ใช่ทุกคนนะคนบุญเท่านั้นนะ ที่จะมารู้มาเห็นพลังงานแบบนี้นะ
สา
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวส์ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะ คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ